เฮ็ดเขารออยู่บัดนี้
เฮ็ดขอลออยู่
พ่อมันมาหาหรอบ่
บ่
พ่อมันไปหาบ่
บ่
เชื่อ
เออบ่ได้ไป บ่ได้บอกมันมา
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใส่คลิปหลักฐานชัดเจนซาร่าพูดถึงไมค์เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนางแบบสาวซาร่า คาซิงกินีหลังจากที่อดีตแฟนหนุ่มไมค์ พิรัชต์ นิธิไพศาลกุลได้ยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลางขอเป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมายและขอปกครองบุตรร่วมกับสาวซาร่าและในเวลาต่อมาทั้งคู่ก็ได้ออกมาเปิดใจต่อหน้าบรรดาสื่อมวลชนจนนำไปสู่การขุดคุ้ยเรื่องราวเก่าๆในอดีตออกมาแฉซึ่งฝ่ายที่โดนแฉหนักก็เห็นจะเป็นฝั่งของสาวซาร่าที่โดนกระแสแอนตี้และแฉยับสนั่นเลยก็ว่าได้ล่าสุดคลิปจากผู้ใช้งาน TikTok ได้เผยคลิปน้องแม็กซ์เวลในวัยเด็กโดยได้มีบทสนทนาระหว่างซาร่าและญาติว่าญาติพูดว่าพ่อเขาไม่มาเหรอซาร่าตอบว่ามาแต่ไม่ได้บอกญาติพูดต่อว่าไม่ต้องบอกไม่ต้องให้มันมาให้ลงแดงตรงนั้นแหละท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ
เฮ็ดเขารออยู่บัดนี้
เฮ็ดขอลออยู่
พ่อมันมาหาหรอบ่
บ่
พ่อมันไปหาบ่
บ่
เชื่อ
เออบ่ได้ไป บ่ได้บอกมันมา
อย่าบอกมันเนาะบ่ให้มันมาดอกให้มันอดตายมันเป็นโรคแดงตายนะ